รัฐวัฒน์จัดให้ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวกรุงเทพ โดยสปาเซ็นวารีและไลฟ์สไตล์ฟิตเนสจัดกิจกรรมเพื่อสุขภาพและการผ่อนคลาย ภายใต้ชื่องาน Mindful Escape Wellness Journey เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ห้องบอลลูม 4 ชั้นล็อบบี้ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว กรุงเทพ กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสุขภาวะ ทั้งทางร่างกายและจิตใจผ่านแนวทางแบบองค์รวม โดยได้รับความสนใจจากกลุ่มคนรักสุขภาพ แขกผู้เข้าพัก ตลอดจนผู้สนับสนุนจากภาคธุรกิจสุขภาพที่เข้าร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่ง ภายในงานประกอบไปด้วยกิจกรรมหลายอย่าง เช่น คลาสโยคะและซุมบ้าเพื่อสร้างความสมดุลและเสริมพลังชีวิต เวิร์กช็อปและกิจกรรมบำบัดแบบองค์รวม คลาสนวดผ่อนคลายระดับพรีเมียม รวมถึงการจัดแสดงบูธสินค้าและบริการด้านสุขภาพจากแบรนด์พันธมิตรชั้นนำ เช่น แบรนด์ผลิตภัณฑ์สุขภาพจากธรรมชาติทรี คาแลงเฮอร์เมส และจองแซมุน นอกจากนี้ยังมีไฮไลท์สำคัญอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมพาเยี่ยมศูนย์ฟิตเนสและสปาเซนวารี คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ และจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมากมาย
ค่ะวันนี้นะคะ Wellness Day ของโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวนะคะก็มีความยินดีมากๆเลยนะคะที่ทางเซ็นทาราเดอะวันนะคะ และ member นะคะได้มาร่วมงาน เพราะว่าเราจะ go on ในเรื่องของ Wellness มากขึ้น เพราะว่าทางเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะก็มีความพร้อมทั้งส่วนของสปาและส่วนของฟิตเนส facility ต่างๆ ทั้งฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำรวมไปถึงห้องอาหารต่างๆ ที่เราพร้อมจะให้บริการแบบองค์รวมให้กับสมาชิกให้กับผู้สนใจทุกท่านนะคะ รวมไปถึงการมี partner ที่น่ารักนะคะ เข้ามาสนับสนุนโครงการของเราในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นทรีคาแรงและฟิสโตแมนะคะ ก็ทำให้ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมวันนี้ได้เปิดประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของเริ่มต้นด้วยการ Sound Healing นะคะก็จะเป็นเสียงบำบัดนะคะ แล้วก็จะเป็น Zumba class ที่จะเน้นในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ ออกกำลังกายในส่วนของแกนกลางกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Exercise เพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นโยคะนะคะ แล้วก็ในส่วนของซุมบ้าที่เพิ่ม Energy ของพวกเราขึ้นมานะคะ และแถมว่าเรายังมีเทคนิคดีๆนะคะ ในส่วนของ Self Office Syndrome นะคะ ที่เป็น 3 ท่านวด แล้วก็ 4 ท่าออกกำลังกายที่สามารถนำไปปรับใช้ที่บ้านได้ นอกจากนี้ยังมีการมา แชร์ประสบการณ์ที่ความเติบโตของ Wellness ณตอนนี้นะคะ จากคุณปริมนะคะ แล้วก็ คุณส้มนะคะ Director of Spa Operation ของเรานะคะ และเทรนด์ตอนนี้นะคะ การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมกำลังมา เพราะฉะนั้นความพร้อมของเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวไม่ว่าจะเป็นทั้งดูแลในเรื่องของสปาและฟิตเนสนะคะ ในส่วนของฟิตเนสของเรานะคะก็พร้อมมาก ๆ ที่จะมีเทรนเนอร์ที่จบวิทยาศาสตร์การกีฬาทุกท่าน พร้อมจะดีไซน์โปรแกรมเพื่อเหมาะกับทุกท่านนะคะ ลองมาใช้ประสบการณ์ลองมารับประสบการณ์ดีๆ แบบนี้ที่ฟิตเนสเซ็นเตอร์โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวค่ะ ในส่วนของฟิตเนสของเรานะคะก็จะมีให้บริการในส่วนของเครื่องออกกำลังกายทั้ง cardio หรือ weight machine weight training machine แล้วก็รวมไปถึงซาวน่าสระว่ายน้ำแล้วก็บริการ Personal Trainer รวมไปถึงคลาสต่างๆ อีกมากมายค่ะฟิตเนสเซ็นเตอร์ของเรานะคะก็เปิดให้บริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะคะแต่ในส่วนของ สระว่ายน้ำก็จะเปิดให้บริการ 7 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะคะไม่ใช่แค่แขกที่เข้าพักในโรงแรมเท่านั้นที่จะได้สัมผัสประสบการณ์นี้ คุณเองก็สามารถเข้ามาเป็น Membership ฟิตเนสของเราได้ มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายประเภท ลองเข้ามาปรึกษากันดูค่ะ แบรนด์ไลฟ์สไตล์ฟิตเนสของเซ็นทารานะคะ ก็สามารถพบได้ในเซ็นทาราทุกสาขาทั่วโลกเลยนะคะ แต่ในส่วนของเซ็นทาราแอทเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวฟิตเนสของเราตั้งอยู่ที่ชั้น LL นะคะ ถ้ามาถึงแล้วสามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่น้องพนักงานที่น่ารักทุกท่านของเราได้เลยค่ะ